ทำไมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเสียงดีดนิ้วเมื่อกี้มัน
พอได้แล้วนะ เอ็นดอร์ฟิน
พอเหรอ ที่ฉันทำมาตลอดเพื่อพอแค่นี้เหรอมิสเตอร์ คุณเองก็ต้องการเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฉันกำลังทำให้ไนท์ทุกคนนะ
สิ่งที่เธอทำในตอนนี้นะไม่มีทางทำให้พวกเรากลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนหรอกนะ มีแต่ทุกอย่างจะแย่ลงแย่ลง
มันจะแย่ลงเพราะนายมาขวางฉันนี่ไง ถอยไปมิสเตอร์ ฉันต้องรีบทำให้มันจบ อยู่แบบนี้มันเสียเวลา
ถ้าเธอไม่หยุดตอนนี้ฉันคงต้องทำแบบนี้ ถึงเธอจะเป็นนักเรียนของฉัน แต่การที่เธอทำร้ายคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี ฉันเองก็ควรต้องหยุด
ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ในฐานะนักเรียน แต่ตอนนี้ฉันอยู่ในฐานะเผ่าไนท์ เผ่าพันธุ์ของเราไงมิสเตอร์ แต่ถ้าจะหยุดฉัน ฉันก็ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องทำแบบนี้แล้ว
ขอโทษนะเอ็นดอร์ฟิน ฉันปล่อยให้เธอทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
เอเลนอร์ รูสเวลล์เคยกล่าวไว้ว่า อนาคตอยู่ในกำมือของผู้ที่ศรัทธาต่อความงามในความฝันของตนเอง ซึ่งฉันคิดว่าฉันได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้ว ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้จุดจบของฉันมันจะเป็นแบบนี้ แต่ฉันก็ยังเลือกมันด้วยตัวเอง แล้วคุณล่ะ ได้เลือกเส้นทางของตัวเอง เลือกอนาคตในกำมือของคุณแล้วหรือยัง ฉันหวังว่า ทุกทางเลือก ทุกความฝัน ทุกความงดงามที่คุณเลือก มันจะทำให้คุณยิ้มได้ และภาคภูมิ ในคำตอบของตนเอง ภาพถ่ายในวันวานถูกขีดเขียนด้วยปากกาฝัน ว่าจะมีกันและกันอยู่ตรงนี้ ตลอดไป หากเปรียบดังฤดูกาลที่เปลี่ยนผัน เธอยังคงเป็นลมที่ฉันคิดถึงในหน้าร้อน ไออุ่นในทุกคราที่ฉันเคยได้วอนขอ และเธอเปรียบดังฝนพรำที่ทำให้ฉันเปียกปอน